สวัสดีครับ วันนี้ เป็นวันที่เราวางแผนที่จะไปเที่ยว เราไม่ค่อยได้เที่ยวแบบนี้เลย ไม่เคยเที่ยวแบบนี้เลยดีกว่า นานมากแล้ว ก็ต้องขอบคุณโควิดนะฮะทำให้เราได้ไปเที่ยวแบบทริปสั้นๆ ค้างหนึ่งคืนนะครับ แต่ก่อนอื่นเราจะต้องไปทำบุญใส่บาตรซะก่อน เพราะว่า เป็นวันเกิดใครไม่รู้ ยังไม่ถึงนะยังไม่ถึงยังไม่ถึง ไปใส่บาตรก่อนนะครับ ก่อนจะไปเที่ยวเขาใหญ่ชัยเพื่อความเป็นสิริมงคลของ
ของคุณ ฉันคือคนใหม่ เติมพลังด้วยกาแฟหนึ่งแก้ว
สูงมากกว่า 3 เมตรขอให้ชาวเรือในบริเวณดังกล่าวควรเดินเรือด้วยความ
เลี้ยวซ้ายนะจ๊ะ เดี๋ยวก็รู้ นี่สวยงามมาก เหมือนเรากำลังวิ่งเข้าไปหาฝน นี่คนที่หิวข้าวแล้วก๊อบแก๊บก๊อบแก๊บนะครับ
หิว
ตกแล้วจ้า นี่สิหน้าฝน นี่ไง ไม่เป็นไรครับ ฝนตกก็ต้องเปียก ไม่เปียกก็ไม่ใช่ฝน เดี๋ยวเราจะแวะหาอะไรกินก่อนดีกว่า แล้วค่อยเริ่มต้นทริป
ก็ มาถึง ร้านอาหารละ กลิ่นจะนำมาก่อนเลย กลิ่นภูเขา ไม่ใช่กลิ่นทะเลนะกลิ่นภูเขา เดี๋ยวเราเข้าไปในร้านกัน อันนี้จะเป็นชื่อร้านมุมอร่อยที่นาเกลือใช่ไหม
ใช่ ร้านนี้ก็วิวทะเลนะฮะ แล้วเลือกติดทะเลเลย นี่กะว่ากินเสร็จนี่ไม่นอนตรงนี้ก็โดดลงน้ำเลยนะครับ สีสัน เสื้อเรนโบว์ภูมิใจมาก วันนี้เราเลือกที่ปาป้าบีชนะครับ แต่ว่าฝนตกขนาดนี้ จะเป็นยังไงหนอ รอลุ้นแล้วกันว่าจะถ่ายได้หรือเปล่า เห็นหลายๆนะครับคนแต่คนก็เยอะอยู่นะครับ ดูแล้วเราไม่น่าจะเป็น คนเดียวที่เปียกฝนนะฮะน่าจะมีหลายคนอยู่ โอเค เดี๋ยวเจอกันนะครับ อันนี้เราก็เดินลงมาถ่ายรูปนะครับ ฝนยังตกอยู่ เราจะผ่านรังนกนี่นะฮะ วันนี้คนน้อยฝนตกครับ ได้มาให้เจอนี่ เปลือกหอยในตำนาน
มีตั้งหลายอันไม่ได้มีอันนี้อันเดียว
จริงปะ
นู่นสองอันนู่น
โอ้เปลือกนกอีกเพียบเลย
เฮ้ยจริงๆจริงๆถ้าอยู่ตรงนี้นะแล้วถ่ายตรงนั้นก็ดีนะ เนาะ
ตรงไหนดีนะ อยู่ตรงนี้
หมายถึงว่า อยู่ตรงนี้แล้วถ่ายขึ้นไปตรงนั้นน่ะ
ได้นี่นะครับ มีเปลือกหอย
อันนู้นยังสวยกว่าปะ
เปลือกหอยนี่นะครับไม่เกาสวยจริงๆนะงามยืนดิสวยดีป่ะเนี่ยแล้วหันมา นี่ไงโกโปรถ่ายก็ได้สวยดี ถ้าฝนไม่ตกก็นั่งนี่แล้วไม่นั่งได้นะ
ไม่เอาเปียก
โหขนาดนี้ไม่เปียกมั้ง นี่มีรังนกอีก2ตัวตรงนี้นี่
อ่ะ
นี่มันมีไอ้
เดินไป เอส เอส พาคนแก่หวาน
รอบทะเล เชี่ยว
พี่ระวังนะคะบันไดมาหน่อยโอ้โห
ไม่ได้
เดี๋ยวนะจับพี่ดูก่อน
โอ้โห สวรรค์นะเขาไปนั่งเลยคนเดียว โอ้อันนี้สวรรค์เลยนะครับ เดี่ยวๆไปเลยฮะหนึ่งรังนก
เนี่ยตั้งกล้องไว้
โอเค มุมนี้ย้อนไปก็สวยนะฮะ นี่เราก็ถ่ายรูปเสร็จแล้วนะฮะ
จะคอยบอก
แล้วก็กำลังจะเดินขึ้น ทุลักทุเลนะครับเดินขึ้น ได้ น้ำแก้วเดียว ถ่ายทั้งสนาม ถ่ายทั้งร้าน
คนนี้ก็จะวุ่นวาย <laughs> วุ่นวายกับการเก็บของ
เปียก
<laughs> โอเค เราก็จบ ของที่แรก
ได้ร้านเดียว
ได้ <laughs> แค่ร้านเดียวล่อไปตั้ง4
ร้านเดียวก็จะมืด
โมงแล้ว
ไปกันต่อ
ทัวร์โตเต๋ เรียกทัวร์โตเต๋ป่ะ เดี๋ยว ไปดูกันว่าจะไปที่ไหนต่อในอากาศแบบนี
อยาก้จะบอกว่าทริปนี้เรามานะมากนะฮะ นึกว่าเที่ยวเกาหลี เล่นชุดเต็มไปเลยนะฮะ ฝนยังตกไม่หยุด ที่ต่อไปคือเราจะไปขึ้นเรือโอเชียนสกาย ไปดูฝนตกกลางทะเลไม่เคยเห็น พัทยาก็ยังเงียบเหมือนเดิมนะครับเมื่อกี้ขับรถผ่านมาก็ ค่อนข้างเงียบร้านที่เป็น นักท่องเที่ยวชาวตะวันออกกลางก็ไม่มีเลยบางโรงแรมถึงขั้นปิดนะครับไม่เคยเห็นร้านแมคโดนัลล์ปิด
ฝนลงเยอะด้วยตอนนี้
โอ้นี่ฝนลงเม็ดหนักนะครับนี่เรากำลังเดินไป ท่าเรือขวามือ ครั้งนี้น่าจะเป็นค
สู้มาก
รั้งแรกที่บากบั่นที่สุด มาแล้ว
ไม่เคยเที่ยวไทยที่แบบ
ขนาดนี้
อย่างนี้
เกาหลีก็มางี้ครั้งหนึ่งละ นี่ก็อีกครั้งหนึ่งพัทยา ไม่ธรรมดา นี่เรือกำลังมาแล้วครับ นี่
ฝนตกอ่ะโอ้เซ็งเลย
อ่า
ก็มีคนไปเยอะไหมคะ
ไปเลยไปเลยไปเลย
เจ้าที่บอกว่า VIP นะไปกันสองคนเลย
สองคนเลยครับสองคน
เหมาสปีดโบ๊ทไปเลยนะ
เหมาสปีดโบ๊ทเลย
เหมาลำ
เที่ยวพิเศษนะเหมาลำ
เหมาทั้งเรือเล็กแล้วก็เหมาทั้งเรือใหญ่
เอาละครับ
เขาบอกว่ามันคนจองเต็มอ่ะ
ขึ้นระวังหัวด้วยนะครับระวังหัวนะครับ
ครับ
ค่อยๆก้าวขึ้นนะครับพี่ระวังลื่นครับระวังลื่น
ครับ ขอบคุณครับขอบคุณครับ
ระวังทางสะดวกนะครับ
ขอบคุณครับขอบคุณมากครับ ขอบคุณนะครับ เหมาเรือทั้งลำเลยฮะวันนี้ สวัสดีครับสวัสดีครับ
มีข้างบนอีกชั้นหนึ่งครับเป็นจุดถ่ายรูปข้างบน
ฝนตกนะฮะเสียดาย
สามีอะใจถึงมากบอกเลย เหมาเรือ
ใช่ทั้งลำ
เลี้ยงวันเกิดให้เมีย ไงของแท้นี่จุดยืนยันไม่มีคนนะครับพี่น้อง
นี่คือพนักงานเนี่ยรอต้อนรับ
<laughs> ขอบอกว่าเขาป๋ามาก ป๋ามากครับป๋ามาก เป็นเซเลบ รับเชิญ
รับเชิญบนเรือโอเชียนสกายนะครับ
<laughs> บนเรือโอเชียนสกาย
ทั้งเรือมีเราสองคนดูฮะ
ทั้งเรือมีแค่เราสองคนครับขอโทษครับ
โต๊ะเก้าอี้ที่ยกให้นี่คือแบบว่า ไม่อยากให้เราถ่ายรูปแล้วไม่สวยนะฮะ เป็นดีไซน์เขาบอกจากฝรั่งเศส การยกเก้าอี้ขึ้นอันนี้คือแบบสไตล์ฝรั่งเศสนะฮะ ถือว่าเป็นการให้เกียรติและเคารพ เจ๋งมาก ทางนี้ก็เป็นหมอกลงนะฮะ นี่มีแต่หมอกลงนะครับ
แล้วก็ลูกเห็บโหลด
ลูกเห็บหล่นเล็กน้อย มุมนี้สวยมาก รอไฟเปิดจะขึ้นมาอีกรอบหนึ่งมาส่อง ตอนนี้เราก็มาถึงที่พักแล้วนะครับ เช็คอินเรียบร้อยนะครับ เดี๋ยวกำลังจะเข้าที่พัก โรงแรมหรูหราไฮโซดีครับ วิรันดาเอ็มแกลเลอรี่นะครับ มาเข้าไปดูเลย โอ้ห้องไฮโซมากครับ สวยงาม เฮ้ยมีปลาหมึกน้อยด้วย ส่วนห้องน้ำนะครับ นี่ห้องขับถ่ายนะครับ นี่ที่อาบน้ำ สวยงาม พนักงานเขากำลังเตรียม กระเป๋าให้ครับ มาดูสิครับตู้ปริศนา แท้ โว้วมินิบาร์ ฝั่งนี้ก็คงจะเป็น ตู้เย็นนะครับ วันนี้ขอตัวพักผ่อนก่อนนะครับ แล้วเจอกันพรุ่งนี้ บ๊ายบาย สวัสดียามเช้าครับ วันนี้เราตื่นมา ถ่ายรูปบริเวณโรงแรมวิลันดารีสอร์ทที่เราพักนะครับ เราก็ขึ้นมาถ่ายข้างบนก่อนเพราะว่าข้างล่างก็คงมีคนถ่ายรูปเยอะอยู่ ก่อนมื้อเช้าเราก็จัดไปเกือบ400กว่ารูปเลยนะฮะ ให้ดูบรรยากาศรอบๆบริเวณตรงนี้นะครับ แจ่มขนาดไหนแน่ นี่ครับ ยังไม่จบนะฮะมีข้างล่างอีก อันนี้วิวด้านล่างนะครับ แม่เข้าทุกที่ ตอนนี้เราก็ลงมาด้านล่างสระว่ายน้ำนะที่มองจากด้านบน มันมีที่นั่งพักคล้ายๆเพิงนกเนี่ยนะ นี่ลงน้ำแล้วครับ สระว่ายน้ำมันสวยครับสะอาด มากกว่าจะเน้นไปทางถ่ายรูปนะเราเลยมีที่วางสมบัติได้ ไม่งั้นคงเต็มไปด้วยเพนกวินน้อย เอ้ยนีโม่ ก็ใครที่อยากจะมาเที่ยวที่นี่ก็แนะนำนะครับveranda ราคาก็จะสูงนิดนึงแต่พอดีว่าเรา รวยฮะเป็นเศรษฐีแล้วก็เลยมีปัญญาจ่าย
เขาหล่อรวยมากเขาปิด
ปิด
เรือ
เหมาเรือ
เหมาเรือเรือเหมาลำ
ฉลองว่าที่ฉ
<laughs>
ลองก่อนวันเกิดนะครับ
ฉลองว่าที่วันเกิด
วันนี้ยังเหมาสระด้วย นี่ว่าจะเหมาพัทยาอยู่ให้คนขายหมดแล้วก็เที่ยวแบงรอพัทยา เที่ยวคนเดียว รวยและสวยมาก โอเคดำน้ำดีกว่า กดก็โอเค ชีวิตไม่เคยสบายอย่างนี้มาก่อนเลย กดไปกดไป แงนกล้องขึ้นหน่อยแงนกล้องขึ้นหน่อย โอเคเดี๋ยวหัวขา ตึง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  โอเค หลังจากเช็คเอาท์ที่ veranda เสร็จแล้วนะครับ ตอนนี้ก็เที่ยงกว่าๆเราก็เลยมาหาร้านกาแฟนั่งทานกัน เราก็มาที่ร้านนี้เลยครับ Chocolate Factory อยู่ห่างจาก veranda ประมาณ1 กิโลเมตรเองครับ เตรียมพร้อมก่อนนะเอาทางเข้า สถานที่ก็ร่มรื่นดีครับ มีน้ำตกด้วยสวยงามบริเวณด้านนอกนะฮะ พร้อมเข้าไปเลย นะครับตอนนี้เราก็จบทริปพัทยาสั้นๆทริปแก้เครียดอิ่มหมีพีมัน พัทยาไฮโซหรูหราหมาเห่า พัก veranda กินอย่างราชาขับรถอย่างกรรมกร ตอนนี้ก็กำลังเดินทางเข้ากรุงเทพนะครับ ฝนตกพรำๆตลอดทาง ผู้โดยสารหลับไปแล้วหนึ่ง บอกว่าสามีขับรถดีมากหลับแล้วโอเควันนี้โอกาสจะรีวิวนะครับ ไปละบ๊ายบายขับรถกันจ้าแล้วเจอกัน